สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนค่ะมาพอกันกับช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ นะคะได้เวลาที่เราจะประชุมก่อนเดินทางลงกทมนะคะ วันนี้โอ้โหรถบอสมาโอ้ หามาได้ขอดูว่ารถบอส
สวัสดีคร
สวัสดี ป้าป๋าจ้า
ั บ สวัสดีช่องน้องปุ๊กลุกครับพี่หน่อยที่แฟนครับปุ๊กลุก
เออเออเออนั่น เอาอยู่บักเงินยี่สิบบาท
ยังอ่ะ
ค่าถ่ายคลิป
เอาเลยเนาะ
โอ้ยเส้นไว้จะสั่งมาเลขบัญชีมาจะโอนให้ยี่สิบบาท
หกเจ็ดศูนย์หนึ่งครับหกสี่สามสาม
<laughs>
ธนาคารกรุงศรี
อันนี้โอ้โห ท่านหล่อมากเลยนะคะ
อันนี้บอกอีดีหรือบอกอีเด่น
อืม รอรอรอบักคักบักเนียป้าดพระเอกในดวงตา
ดวงใจ
<laughs> วันนี้
มาศูนย์แหละ
ป้าป๋าไปรถอะไรเนี่ย
ไปรถตู้เนี่ยโอ้ยเบิ่งดูผู้ใดเอาอย่างมาท่ารถเนาะเอาไป
โอ้มาประชุมก่อนใช่ไหมคะ
มาประชุมก่อนมาประชุมก่อน
มาประชุม
พรุ่งนี้ค่อยจะไป พรุ่งนี้ค่อยจะออกเดินทาง
โอ้วันนี้ป้าป๋านอนไหนนอน
วันนี้นอนที่บ้านแพงเรานี่แหละพักผ่อนก่อน
บ้านแพง
พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าออกเดินทางเช้า
จ้า
เจ็ดแปดโมงประมาณนี้
โอ้ขอบคุณ อ่าคุณพี่ ยังก่อนอันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูก้อน
โอ้พี่สาวเจแปนพี่สาวเจแปน
โอ้ยขึ้นล่ำกับอะไร
เป็นยัง
นอน
โอ้ยมันเป็นยัง
อิ่มหลายมัน <laughs> จีถ้วยเนาะ จีถ้วยละเพิ่มลูกชิ้นอีกถ้วยละสอง
ลูกชิ้นยัง
ลูกชิ้นอีเวอร์ว่าลูกชิ้นงูจงอางมันนะ เออ
จุนเด้ เมื่อคืนน้องปุ๊กลุกนอนที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆอาณาจักรใหม่นี่ขอบคุณหลายๆอำนวยความสะดวกสบายให้กับ
เมนอาณาจักรนี่
ทีมงานหมอหลองหมอลำ
ใช่ปุ๊กลุกจะสร้างเซเว่นใหม่
แมนนะครับแต่ว่าหูความจริงนั่นแหละ
เอาเซเว่นนี่ล่ะ
บ่แมน
เมน จะเฮ็ดอันศูนย์อาหาร โดยถ้า เอ่อ ยังเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับหมอลำให้กับแดนเซอร์
เป็นยัง
เซเว่นนี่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 เซเว่น เซเว่นผู้ใดมาถ่ายว่าที่ตัดต่อ YouTube มันไม่ใช่
เดี๋ยวคือว่าฉัน
เซเว่น
ผู้ใดว่า
เดี๋ยวถ้ามึงมันจะเป็นเซเว่น นะคะ พรุ่งนี้ป้าป๋าออกพรุ่งนี้ตอนเช้าเนาะ
เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวสิพาไปสัมผัส
สัมผัสไทย
ผู้สาว ผู้สาว
ผู้สาวข้างไหนอีก
ผู้สาวมาใหม่
โอ้ยน่าสิว่าพระเอกไปยังสั่นเมีย
แต่ก่อนอื่นก่อนไก่ขออนุญาต ตรวจปาก
โอ้โห
เพราะว่าเขาสิไปสัมผัส
ป้าสำเนียนหลังหนึ่งต้นนอนนี่เนาะ โอ้ยมีโอกาส วาสนา ความใฝ่ฝันแมวสมออยากมีแบบนี้แหละจะขั้น ถือเลขแล้วชิ้นหนึ่งเนี่ยนะใคร อยากมีก็แต่ว่าคือสิบ่คือดอกกสีมอเตอร์ไซค์ เอียน ฮะเดี๋ยวไปเอาแว่นตาก่อน บ้าบ้าเลยใส่แว่นตานี่แว่นตาอยู่นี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 ่ เจ้าเจ้า โอ้ยวาสนาที่ขี้เพิ่นใครเนาะ ได้แล้วนะคะ นี่คือแว่นตาขอบคุณแว่นตา เจริญแว่นตา
แมนแมนแมน
ปะ เฮ้ย นี่ตีนางเอกไม่เทียนพี่เขมมา
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ปุ๊กลุก
ป้าป้า ป้า
เขาบอกให้คนไม่แน่ใจหีรอดมันจะพันไง
ป้านี่ตีนางเอกไม่ โอ
จ้าจะได้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
้
ฝาก
นี่นะ
ปุ๊กนะคะ
น้องนอนสุภาพร
โอ้สวัสดีค่ะ
ฮะ
คนละคน
โนดสุภาพร
แมนยู
สุภาพร
โอ้ยอย่าว่าโถโอ้มาเสียดายสื่อแท้
เอาลองเพลงไหนมึงดู
อะไรค่ะ
เพลงยังก่อน
แสงตะเวนจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดนตรีก่อน โป๊ะ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกันน้ำตาหลบเงา
นี่เลย
รับมือไม้สดเงา
สกาวเดือนลบไปเลยวัน
แมนค่ะ
ถึงกับคนขับรถลุกขึ้นมาเบิ่ง
หัวหักลงกระหม่อง เราลูกนั่งมึงหันนี่เราลูกมาได้
ปานนั่นเลยบอก เสียงเธอจะมีอะไร
นี่นี่ตีนางเอกไม่สิให้มาสัมภาษณ์
บัว
โอ้ยข่อยคือเมื่อยแท้
บ่แมนมัน
เสียแต่เวทจ่ามันขาข่อยอ่อนลงเงาโลด
มีอีกมีอีก เจละคือหา
ฮะ
นางเอกกับอันโตตลกไผสิไปก็กันละว่าบางหัน
ปิยพรบ่พอวันนี้ดิ ส่งให้แล้ว
โอ้ยสิเป็นนางเอกนี่ตัว
ฮะ
พี่ยังเป็นยัง
เฮ็ดไงก็คือเป็ดลอยน้ำเนี่ย
เป็น ลบกล้อง
โอ้
เจ้าลบ
บ่มัน
ลบกล้อง
กล้องนะแล้วลบกล้องมาหันแม่
มันคือ คือจังเฮายางผ่านผู้ใหญ่กับเฮายางสิเฮาบ่ก้มหัวมันบ่
เออเออ เออเอออ่ะเอา
จ้าจ้า โอ้
ป้าดลบกล้องแม่เพราะว่ามันเป็ดลอยน้ำ
ใส่นางเอกไม่ผู้ใดดี
อยู่นี่ล่ะ
ว่ามันน้องโนดกุ้งโอนยังก็น้องโนดสุภาพร ป้าด แล้วข่อยมาอยู่นี่สิบสามปีซื้อข่อยว่าท่านได้มวนพอนางโนดอยู่
หาเร็วๆ
อ่านะครับ ตอนนี้ป้าป๋าจะพาไปสัมภาษณ์นางเอกใหม่ ผู้ลือโฉม ขัดว่าไม่หนึ่งระว่างโหลดเด้อวะ
เอาแก้มสกาวเดือนมาแล้วเขาลองเพลงมันแสงแต่เว้นจ่าอยู่ว่าหัน
อ่าๆสู่เขาบ่ได้เด้อนี่ต้องลองเมืองเด้อนี่ต้องลอง
เธอน่ะสองรอบแล้วค่ะลูก
ตาย
มองกล้องแล้วค่ะ
ตึกตึก
สลาบัลลังก์
ตึก
ตายมึง
ก็ได้ บ่ได้
ไม่ยังได้นะสลับ
บ่แม่นนางเอกมาโอ้
อืม
แก้มสกาวเดือน
บ่ให้ความเดือดมือได้ไปแล้ว
บ่ให้ความร่วมมือเลย
มังหันนี่บ่แมนแม่นบ่
บ่แม่นนี่พามาสัมภาษณ์นางเอกใหม่มามามา
โอ้ นางเอกใหม่
สวัสดีครับน้องลาครับผมโอ้ยตะวันน้อง
นี่ไง นี่ล่ะอุ้ยนางเอกใหม่นะเนี่ย
โอ้ยฝากเนี่ยฝากตัวเนี่ยด้วยค่ะ
สวัสดีน้องลาครับผม
โอ้ยมาศูนย์แท้
ค่ะน้องอะไรคะ
นางเอกใหม่ตัวนี้
ครับผม
น้องติ๋มติ๋มค่ะ
ติ๋มติ๋มอ๋อ
โอ้
อันนี้องค์อิง
เออ
ขนขนหัวข่อยลุกยาบ
อ่ะอ่ะคือได้ยินว่าเพื่อนซื้อหยังก่อนมาขึ้นเนี่ย
เพื่อนชื่อตรงนี่ยังก่อน
เฮงเฮง
เฮงเฮง
ฮะ
เฮงเฮง
เฮงเฮง
เฮงเฮงโตที่มันบ่เข้าคอกนั่น
เออ
มันอยากฟังติ๋มติ๋มร้องเพลง
โอ้อันนี้ติ๋มติ๋ม
เออ
โอ้นี่ตีสายาสาวติ๋ม อันนี้บอที่อันบอดเอาอันไทยเอ็มวีมื้อนี้ไม่ล่าสุด
แม่นจ้าติ๋มติ๋มเอง
ลองโคเวอร์เพลงหยังก็ว่า
อันกอดเขาอัน
อุ่นบอ
กอดเขาอุ่นบอก
เอาจังหน่อยดู
เออเอาเอากันนะ
กอดเขา
คือบ่ขึ้นในขีบ
รู้ว่าว่าเป็นหยัง
เขาอุ่นบอก
เอา
เป็นหยังหูบ่ว่าเป็นหยังเขาคือตั้งชื่อเพลงนี้ว่ากอดเขาอุ่นบ่
เป็นหยังเป็นหยัง
เขาอยากมันบูด
คือวางสัตว์
เออ
ก่อนกอดต้องอุ่นซะก่อน
เอา
บ่อุ่นมัน
โอ้ยอีตลก
กลับมาใหม่ดิเออกลับมาใหม่
เว้ยมาก่อน
กลับมาใหม่เดี๋ยวนี้
นี่ตีนางเอกไม่ค่อย
ไหน
นี่ตีนางเอกไม่จะมาจะมาสัมผัส
เนี่ย
มาแม่นน้องอุ๋งอิงมาแม่นกัน
โอ
เดี๋ยว้
ฮะ
ย
ไม่เมื่อสี่สิบปีที่แล้วแม่นี่
เออเมื่อเมื่อเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
ไม่เมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
แม่
เออ
น้องอุ๋งอิงมาไหม
นี่
จ้า
เอาน่ะ
อุ๋งอิงมาไหมมา โอ้ย
เอา
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นอุ๋งอิง
หนาคืออุงอุงนี่
อย่างนี่ อุ้ยอุ้ย
นี่น้องลาน้องลามานี่มานี่มานั่งถอก
นี่มาแล้ว
อืม
ที่แรกก็อุ้ยอุ้ยอยู่บัดนี้อุกอังเด้บัดนี้
ถามคนมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกละ
อันนี้เด้
จ้า
อันนี้น้อง
ตัวจริงค่ะ
อุง
อุ๋งอิง
อุงหญิง
เออ
ตอนนี้เป็นอุ๋งอิงเพชรบันแพงแล้วเนาะ
เออ
เมื่อนั้นเห็นไปเขาเอิ่นยังก็ไปอันเทสเสียงอยู่ที่
นี่เพชรบึงกุย
เพชรบึงกุยบ่
จ้า
อยู่ที่
อืม เฮ็ดบึงกุยเปลี่ยนนามสกุลให้เขาได้ไหม
อยู่ที่ เอียงก่อนศรีสะเกษ
ตอนนี้ตนศาสตร์น้องเนาะนามสกุลปุ๊กลุก
ปุ๊กลุก อันนี้หัวหน้าเพชรบึง
คือว่าเป็นหมอลำ
เออขึ้นกับ
กุยสิ
ซิ่งพร้อมบ่
หัวหน้าเออ
มาจ้ะ
หมอลำซิ่งนี่ฉายาว่า ซื้อซื้อหมอลำซิ่ง
หมอลำรัตนาพรอุทุม
รัตนาพรอุทุม
บัดหาร้องเพลงคือร้องเสียงคือเว้าแห้ง
คือ เป็นยังไง
เสียงขวางเสียงใหญ่
ย่ำเว้าคือเว้าคอยเท
เออเอานี่
เอาน้องน้อง
เออ
แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงว่าเห็นบอสัมพันธ์และน้องน่ารักกิริยาท่าทาง
จ้า
ใช่ค่ะ
มารยาทของน้อง
จ้า
น่ารัก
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 น่ารักน่ารักน่ารัก
แล้วก็เสียงเต็ม
เสียงเสียงใหญ่
เอ่อ
ใหญ่ก็พูดลูกอีกเสียงอ่ะ
จ้า
เจ้ามือน่ะก็ฟังว่ามันเอาของคือนอนอยู่เต้นเสียงผมก็ไปออกลำโพงผมยังว่าอยู่เหมือน
บ่แม่นเสียงเจ้าอ่ะ
ฟังเสียงตัวเองฟังเสียงไปลอยออก
เอาตัดตัดได้บ่มองนี่
บอด
ตัดเอาหยังใส่ก่อน
ตัดออก
ตัดออกได้หรอเนี่ย
ตัดมองตัดมองเมื่อกี้น่ะออก
คนอื่นตัดใจฉันไม่ตัดค่ะ ฉันต้องการ
อันนี้อันนี้น้องอุ๋งอิงมันนี่มา cover cover เพลง
อืม
กอดเขา
โอ้
กอดเขาอุ่นบ่
อุ่นบ่
อืม
นี่
ก่อนขอแนะนำเด้ออย่าคบเถอะอีเวอร์นั่น
ว่า
เออเออว่าหนาโคบตี
บ่น่าคบ มันยันอย่าคบเถอะละ
เออ อุ้ยเออ
เฮ็ดแนวอื่นซะ
หมายถึงร้องเพลง
เอา เออ
เออ
เอาเพลงเขามาร้องเขาเรียกว่า cover บ่แม่นว่าให้ไปโคบอีเวอร์
อ๋อ โอ้
เออ
เออเดี๋ยวเราสิยินเราสิเกลียดเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวสิมาอีกเดี๋ยว
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิมาอีก
คบเวอร์กอดเขาอุ่นแนวกินแรงบ่อ้าย
ก็
กอดเขาอุ่นบ่
งง
นะ
น้องงงเลยปลุกลูกลูกน้องถึงกับง่วงกับหมองค่ะเพชรบุ้งกุยเปิดหน้า
งง
ขันยุบ
ลูกน้องง่วงกับหมองไปว่าเป็นเลย
งง
ขันยุเพชรมึงกุยต้องหัวท่านเด้อืม
เดี๋ยว มานี่
นี่
อีหลาอายุเท่าไหร่ก็ลูก
ตายตายตายลูกข่อย
สิบหกปีค่ะ
สิบหกเออลูกสาวลูกสาวสิบหก
สาว
ก็ ลูกหลาถ้างงเมื่อกี้งงกันบ่
งงงงเลย
กอดเขาอุ่นแนวกินแรงบ่หมายถึงว่า อุ่นนี่หมายถึงว่าอุ่นกับข้าวอ่ะนะ
อ๋อ
อืมบ่ได้
อืม
เออ
อุ่นเออ
มุกเล่ามุกมุกมุกเล่าเล็กๆน้อยลูกใส่ถ้าพี่ตักเอาคนเอา
บ่ทันบ่ทัน เออเออ เออ อัน
โอ้ยบักจกขุดพูนแล้ว
อันนี้พ่อเนาะแล้วส่วนนี้
รถรถรถค่ะรถ
เออรถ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 
เออรถรถนี่เออน้องบอกว่ารถ
รถ เออเอออีหลี
ตายนะ เราบอกกับอันบอกว่าหูนั่นนี่ว่ารถ
น้องน้อง เออ น้องมาเคยตัวเด้
น้องบ่เคยตัวน้องว่าบ่
อืมอืม
ครับ
อันนี้รถถอยจากพี่น้องค่ะ
แม่รถถอยน้องมากับใครครับวันนี้
มากับพ่อกับ
นี่บอกขั้นนี่บอก
แม่ค่ะพ่อยังได้อยู่ไปซื้อของ
อ๋อนี่คุณพ่อบอก ว่ายังมารอก็ข่อยใจ
พี่พ่อจะไปซื้ออหย่างก่อน
คือน้องพร้อมที่จะเดิน
ซื้อกระลัง
โอ้ไปซื้อกระลัง
กำลังเดิน
กำลังเบียร์สร้างนี่บ่
กองใส่สุด
โอ้กองใส่สุด
เอาเพื่อนหูจักของคือบ่ล่ะ
นี่บ้านแพงร้านยี่สิบเนี่ย เยอะ เมียนเมียนเมียน
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีมีอันนี้ขอบคุณป้าป๋าที่พามา สัมภาษณ์ไปแล้วนี่
เพื่อนตะดุนเลยตัวมานั่งเขามานั่งเขาอีตะดุนเลยตัว
เดี๋ยว พ้นมาทะเลขอบอยู่ นี่ประชุมก่อนลงกทมจ๋า เขาสินี่เลี้ยงหยังเมากันเขาจ้างพ่อกันนะครับพี่น้องเนาะทางกทมพี่น้องผู้ใด นะคะที่ถ่าอยู่ นี่เขาถือทั่วกทม พาด ประทุมเงินล้านนี่ อืม เขาจะประชุมเงินล้านมาสู่ เออสวัสดีเมียผู้ใหญ่จ้า กินอีกแล้ว
ลูกเขาแม่ไม่ได้กินเขา
โอ้
โอ้ยบัดได้มือเจ้าของจะมาไพ่ซี่
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนั้นเท่ตัวนั้น
สวัสดีแม่กำนันจ้า แม่กำนันเวอร์
ว่าเป็นแม่กำนัน
เขาบอกว่า เอ่อน้องน้องน้องอุ้งอุ้งบอกว่าสิคบเวอร์พนักคนว่าเอ้ยอย่าคบเถอะรำคาญมันอยากไร
โคบเบอร์เพลง บ่ได้คบกูอีภาคมึง
เรื่องซื้อเรื่องซื้อกูอีกแล้ว
คบเบอร์
เรื่องนางไก่ผู้สาวแท้ทั้งสองเลยปะ
ใส่ นี่บ่แม่นบ่มักผู้นี้บ่มักสองคนนี้
มาไป
มักสาวผู้นี้
สาวไหน
สาวหัวโปกโปก
นั่นดี
หนาว
ขอบคุณค่ะครับขอบคุณพี่น้อง สุขุสุขคนค่ะ ฝากอุ้ยเวอร์ถอยลงพื้นไหม
เออเพิ่นเอาไห้บ่ได้ถอยเด้
โอ้ย
มันเบิดอายุ
เบอร์ใดนั่น
ฮะ
เบอร์ใดนั่น
จักแล้วล่ะ
อือหือ
โอ้ยขาวโลก
ลองพื้นนี่หนูเป็นคิมท่าผิว
อุ้ยมันขาวมันเป็นผ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official บุ้ยผู้ใดมาผู้งามชะนี่
ใช่
คักให้
มาหาหยอกมันหลาย
อุ้ยผู้ใดเขารอแท้สันนี่ ลา
พระเอกใหม่ครับ
มักเอี่ยบ่ มักเอี่ยบ่
มักครับ
โอ้ยนี่เนี่ยเป่า
เอากระว่ารอแม่กูรอ
โอ้ย น้องยัง
แต่ยี่ห้าบาท สวัสดีครับ
พระเอกใหม่ขนาดเก่า
อันนี้กับตลกไหมค่ะ แต่ว่าหนาเก่าคือกัน ต้องกินมื้อคืนนอนหลับบ่ใหญ่
จ้า
มื้อคืนนอนหลับดีบ่ เป็นหยังจ้า
มันหายใจว่าอิ่มน้ำ ขี้สูงโปด สวัสดีค่ะ
โอ้ยร้องเพลงอย่าตะห้องข้างๆมาลำคาญนี่แหละก็เกิดว่าร้องเพลงได้ดีที่สุด
สำหรับเพลง
อุ้ยปุ๊กลุก
มาดูเด้ ห่วงไง
เอาปุ๊กลุกกะมา
ข้างหลังเป็นใครสั่น
หืม
ข้างหลังเป็นผู้ใดสั่น
ผู้ใดถือกล้อง
ก้อยค่ะ
แม่สุภาพบดีจ้ะ
ก้อยค่ะ
ว่าอย่าว่าก่อยเถอะเว้ย
เจลำพันธ์
เจลำพันธ์เหลาหยงค่ะ
เมื่อวานค่ะแขกพี่โอ้ยพอใจแล้วไม่เห็น
เออฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official น้ำเลยค่ะ ฝากได้เอ่อซ้ำได้ลงคลิปให้พี่น้องเมืองสามเดือนลงคลิปจะหนึ่งค่ะพี่น้อง
ย้ำได้สิมาเอาบัดนี้
ช่องของปุ๊กลุกบ่มีสาระค่ะมิตรสาแตก สวัสดีจ้า